อยู่กับผมเองนะครับ N nine Gamer วันนี้จะมาเล่นเกม That's Not My Roblox Roblox อะไรไม่รู้ผมก็ไม่ได้รู้หรอกเกมละโอ้คนแรก โอเค Entry request Adam Big โอเค Adam Big ครับโซซี่ อดัมบิ๊กหมายเลขตรงกันไหมมาดูกัน หกห้าหกห้า เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเอออันนี้ใช่ โอเค มีไฟอดัมบิ๊กใช่ไหมอดัมบิ๊กมีไฟข้างซ้าย เพราะว่ามีสองคน ข้างซ้ายยิ้ม อืม โอเค มันตรงกันทุกอย่าง อันนี้ เดี๋ยวนะมันปีมันเป็นปีสองพันยี่สิบสี่ อันนี้มันเป็นปีที่สองพันยี่สิบสอง สองพันสิบสองไม่ใช่เหรอ ผมว่าอดัมนี่ก็แปลกๆแล้วเราอะแต่ผมก็ยังแปลกๆใจอยู่ผมไม่รู้ว่าปฏิทินมันจะตรงกันหรือเปล่า อันนี้โทรไปที่ห้องศูนย์สามศูนย์สี่
สวัสดี President บิ๊กพูด อดัมบิ๊กนั้นไม่ได้อยู่ที่บ้าน เขากลับมาแล้วเหรอ
อ๋ออดัมบิ๊กไม่ได้อยู่ที่บ้านซะด้วย มีเลสในวันนี้ไหมอดัมบิ๊กมีเลสในวันนี้ มีเลสในวันนี้ มีวันนี้ แต่ว่าไอแต่ว่า try แต่ว่าอันเนี้ย ไอ ดี มันผิดนะ เพราะมันวันไม่ตรงผมไม่รู้มันเกี่ยวหรือเปล่าเพราะอันนี้ผมก็สงสัยมานานแล้ว อืม แต่ก็โทรแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับทุกผู้ชมก็มางั้นก็ไม่เป็นไรผมว่าน่าจะคนดี ไม่ใช่กดผิดกดผิดกดผิดอ่าไปไปไป ผมอาจจะกระเดามันอาจจะไม่ใช่อย่างที่ผมคิดก็ได้นะเฮ้ยฟามิงโกโย่ ไอตัว request อะไรอัลเบิร์ตฟามิงโก อพาร์ตเมนต์หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สาม อัลเบิร์ตฟามิงโกรหัสอันนี้อะไร ฉันคือ คนนั้นเป็นฉันอยู่ที่ห้อง ฉันอยู่ที่ชั้นหนึ่งห้องหนึ่งศูนย์สามโอเคที่ชั้นหนึ่งห้องที่ศูนย์สาม ใส่หมวกคาร์บอยผมล้านเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หัวโล้นหัวโล้นสวมหมวกคาร์บอยใช่แล้วก็ overall goofy smile ลาดเบลลี่อ่าก็มันก็ดูตรงตัวอย่างนะครับอยู่ที่ ไอ ดี ของเรามีรูปแมวแปะก็ถือว่าได้นะครับเพราะรูปแมวแปะ ไอ สามสามเก้าสามหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์มีสแตมแมวสองพันสิบห้าสองพันสิบห้า ไอดีเมื่อสองพันสิบห้าแต่เซตอยู่ที่สองพันสิบสอง ผมก็ยังงงอยู่ตรงนี้อยู่ อืมเรายังไม่ชัวร์ว่าเขาจะจริงหรือเปล่าเราโทรไปถามเขาแล้วกัน นะมันก็ตรงตัวอย่างนะ อัลเบิร์ตฟามิงโกไอ้นกก็เขียนว่าอัลเบิร์ตฟามิงโก เป็นอันนี้เออต้องดูก่อนว่าเป็นคนปกติอ๋อมันไม่มีอะไรเลย บอกว่าเขาจะเป็นแค่คนปกติคนหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นคาวบอย เราโทรไปถามเขาว่าเขาอยู่ห้องหรือไม่ ศูนย์หนึ่งศูนย์สาม เดี๋ยวใช่ปะ น่าใช่อัลเบิร์ตฟามิงโก ฮะ ไม่มีคนรับ ไม่มีใครอยู่บ้าน แสดงว่าพวกเขาเพิ่งกลับมากันเลยสิ นั่นก็อันนี้ ไอ ดี ถูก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 มีเรียกมาดีไหม มีเอาเบิร์ดฟาร์มก็แต่ผมไม่แน่ใจว่า ไอ้ตรงนี้มันเกี่ยวหรือเปล่าวันที่เนี่ยเซตเมื่อหนึ่งเนี่ยเซตเมื่อปีสองพันสิบสองแต่ผมว่าน่าจะไม่เกี่ยวแหละ แต่ผมก็ยังสงสัยว่ามันเกี่ยวหรือเปล่าไว้คิดว่าน่าน่าน่าถูกแล้วถูกแล้ว โอเคโอเคโอเคจะถูกแหละ ผมว่าน่าจะใช่นะ สวัสดีอันนี้ เดวิดบิลเดอร์แมนโอเคเดวิดบิลเดอร์แมนห้องสามศูนย์สอง เดวิดบิลเดอร์แมน ไอ ดี เก้าศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่งสองเก้าศูนย์หนึ่งสองศูนย์ศูนย์โอ้เฮ้ย ไอ ดี ผิด เมเม ไอ ดี ผิด I am president of the building. I come from my job as อะไร carpenter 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 อันนี้ carpenter ใช้อาชีพถูกต้อง แต่ว่า ไอ ดี ผิด สวมหมวก helmet smoking เอือ red shirt เสื้อกระแดงอยู่ grey jacket ถูกต้องหมดเลย เดวิดบิลเดอร์แมน ไอ ดี ไม่ตรง ไม่ไม่มีใน list ก็คือ ไอ ดี ไม่ตรง หน้าเหมือนกัน ไม่มีบัตรเชิญมีบัตรเชิญแต่ว่ามันอยู่ใน list I'm not on the red list. They must check again my ไอ ดี Don't see anything wrong with my ไอ ดี มึงมันยาวอ่อนว่าเฮ้ย ไอ ดี มึงไม่ถูกด้วยแถม on the list today มึงก็ไม่อยู่ด้วยอันเนี้ย อืมเดี๋ยวเราโทรไปถามกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวนะชื่อ Roblox ก็คือชื่อ Roblox Hello David Builderman speaking. We are not anyone. เฮ้ย มึงตัวปลอมเลย ไอตัวปลอม มันอยู่บ้านว่าอะไรดีก็ผิด กดไปเลยโทรหาแคทเนป แคทเนปแคทเนปเกี่ยวอะไรกับแคทเนป โอ้โหคนเอาไปจากที่แล้วโอ้โหทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย กูสามารถทำงานต่อได้แล้ว หรือว่าผมอะไรหรือเปล่า อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อแม่งนึกว่าอะไร ตกใจเนี่ยแค่สองพันสิบเจ็ดนะผมก็รู้สึกงงแหมมาสเตอร์ไมกี้เดี๋ยวนะ ยีมิสเตอร์สเกดี้มาสเตอร์ไมกี้นี่มิวแมนยังไม่เจอเลย มาสเตอร์ไมกี้โอเค ชื่อโคตรแปลก ห้องสามศูนย์สามศูนย์ ห้องสามศูนย์สามศูนย์ มาสเตอร์ไมกี้ ซัวไดโนเฮดเออใช่ เหมือนว่าการแต่งกายเขาน่าจะถูก การแต่งกายถูกเปี้ยหรือว่าตรงเลย ไอ ดี ไอถามว่า ไอ ดี ตรงไหมดูก่อน ไอ ดี หกหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่ แปดห้าแปดห้า สามศูนย์ สามศูนย์เฮ้ย ไอ ดี ไม่ตรงพี่ชาย My ไอ ดี I don't see anything wrong with my ไอ ดี มึงไม่เห็นจริงๆนี่มึงเป็นอะไรกันนักหนาเนี่ย บัตร request ก็มีอยู่ใน โฟร์ สาม I live on the four สาม apartment ก็ถูก อันนี้มีว่าเชิญ on it today ไม่มีใน list เช็คอะไรล่ะมันไม่มีจริงๆอ่ะเอาเช็คเนี่ยไม่มีเนี่ยไม่มีเนี่ย มันไม่มีไง โทรไปที่ห้องศูนย์สามศูนย์ แคทเนบแคทเนบเลยอยู่บ้านในการหนีมึงใครเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ละมึงเนี่ย ไม่มีอะไรตรงเลยเนี่ยหยอกหยอกหยอกไป เดี๋ยวเราขอโทษนะครับคุณลูกค้ามึงไม่มีสิทธิ์เข้า Get out of here แคทเนบแคทเนบ อืมเบคอนกูผมขาวอย่างกับคนแก่ แต่ว่าจะพลาดไม่โดนแต่ของผมอะผมมันไม่เหลือสับไปเงี้ยแหละ นี่เบคอนโกอยู่ห้องสองศูนย์สี่ชื่ออะไรเนี่ย เจนเบคอนโอเคสองศูนย์สี่เจนเบคอน ไอ ดี number สี่สองห้าสี่สองห้า แปดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดเก้าแปดหนึ่งห้าเออทำงานเป็นเชฟผมจำได้นี่ทำงานเป็นเชฟ อันเนี้ย request สองศูนย์สี่ห้องสองศูนย์สี่ อยู่ที่ห้องสองศูนย์สี่บัตรเชิญก็เขียนว่าอยู่ที่ห้องสองศูนย์สี่ฉันเป็นเชฟเอ้ยได้ได้ใช้ได้ ดีตรงตรง enjoy request มี holiday ตรงตรงตรง ตรงหมดเลยอะ หน้าตากระตรงเนี่ย White hair อะไรอะ white shirt เออ bacon hair smiling โทรหาสองศูนย์สองสี่ศูนย์สองศูนย์สี่พูดผิดรัวๆเลยเนี่ย ฮัลโหลจอห์นเบคอนพูด อะเจนเบคอนนั้นมาอยู่ที่บ้านเขากลับมาแล้วเหรอ อืม ผมว่าผมให้เขาเข้าไปดีกว่า มันก็ดูตรงทุกอย่างนะ เพราะว่ามันก็มีตรงไม่ตรงบ้างฮัลโหล Bad Break อยู่ที่ห้องสองศูนย์หนึ่ง Bad Break number สองศูนย์สองห้า สองศูนย์สองห้า หนึ่งหนึ่งศูนย์ มันไม่มีไหนตรงสักอันเลย หนึ่งหนึ่งศูนย์ Grow hat Silver sunglasses โอเค Smiling Silver headphone Grass sweater sweater โอเค เหมือนว่าน่าจะตรงนะไอ้นี่ก็ตรง หน้าตาก็ตรงล้อแล้ว Enjoy Case ก็มี มีสแตมแมวด้วย อ่ะ เดี๋ยวว่าไอดีไม่มีสแตมแมว ใน list นี้ไม่อยู่ใน list แต่ว่าไม่มีสแตมแมว มึงมันไม่ตรงอะเดี๋ยว โทรไป มันชื่อ Breaking Bad อะไรไง ชื่อแม่งอย่างดา Bad Break ห้องศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์เจ็ดไร หนึ่ง Bad Break Hello Assistant speaking Me and Begging Rubber so we are not expect anyone แหม่แหม่แหม่ แกนี่มันร้ายกาจจริงๆเลยนะแม่ อืมยังไม่เจออะไรแปลกๆเลย เจอแต่แบบมีผิดพลาดนิดหน่อย Noob I see you ในสุด ฉันก็เจอแกสักที noob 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 ไอ้ฉันอยู่ในห้องอพาร์ตเมนต์สามห้องสามศูนย์หนึ่ง Noob noob bra smiling blue shirt noob แค่นี้ noob สี่ ไอ ดี สี่สองห้าสี่สองห้าแปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ด เก้าแปดหนึ่งห้า สองพันยี่สิบเอ็ดเฮ้ อืมใบเกิดสองพันยี่สิบเอ็ด อยู่คนเดียวซะด้วย โทรไปถามก่อน ไม่อยู่บ้าน บัตรเชิญก็มีสแตมป์โอเคตรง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  นะ ไม่มีใน list today วันนี้ อ่า some question that มันไม่มีใน วัน today นะดิเพื่อนแค่แทบก็พาไปเถอะน่าจะเป็นคนดีชักไบเซอร์เจนซูเปอร์ฮะชื่อแปลกๆชื่อแปลกๆนะเราอะมันไม่ได้เขียนอย่างนั้นหรือเปล่าเนี่ยมันมีแค่ R ตัวเดียวแค่ anti request แปลกๆเออ apartment ไอ ดี แปลกๆไอเดียเลขมันยาวยังวะสองสามเก้าสองสามเก้าสองสามเก้าสามเจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์หกศูนย์หกศูนย์สามเก้าเอยโยไอดีถูกถูกถูกเอา list day ไหมไม่มีวันนี้ไม่มีเลยไปละให้กูโทรไปถามไหมอ่ะกูโทรไปมันชื่ออะไรเซอร์เจนซูเปอร์พาร์เมนต์ศูนย์สามศูนย์สามเซอร์เจนซูเปอร์ Hello Sergeant Super speak We and Master but home we are not expect anyone ว่าแล้วมึงนี่มันปลอมจริงๆเลยนะครับเนี่ยเบคอนฉันเพิ่งเจอนายไปนะแฟนของนายนะโย่ห้องสองศูนย์สี่เบคอนจอห์นเบคอนห้องสองศูนย์สี่ number ไอ ดี ห้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดห้าสองสี่ห้าเฮ้ยเซตที่สองพันสิบสองว่ะตรงเปี้ยสวยปัดตรงโอเคเหมือนว่าตรงนี้มีสแตมป์แผ่นปัดตรงด้วย Enjoy John Bacon สองศูนย์สี่ I come from a bot a butcher butcher คืออะไรก็ถูกเป็นราชาแฮกเกอร์เดี๋ยวอืมอืมเบอร์คุณผู้ชมคิดว่ามันเหมือนกันไหมเบคอนในปกมีเจียวลายแต่ดูนี่ดิอืมมันไม่มีอ่ะเดี๋ยวผมลองปรับภาพดูแล้วกันปรับภาพไม่ได้ช่วยเลยเลยอ่ะผมว่าลองโทรไปถามดีกว่านะผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วเพราะว่าหน้ามันไม่ตรงกันเลยดูเห็นมีเจลลายเลยโทรที่อพาร์ตเมนต์สองศูนย์สี่ Hello John Bacon speak Me and Jane Bacon are but home we are not expecting anyone อ่าปลอมเนี่ยแม่งไม่มีเจลไลน์ คำแก้ตัวครับ เพราะมันอยู่บ้านด้วยกัน คำแก้ตัวของแกนั้น ไม่มีคำว่าสิ้นซาก เฮ้ยเบกเฮ้ย Roblox เวอร์ เดี๋ยวนะ Roblox สีเนื้อเหรอ ผิวแปลกๆ Roblox หกสามศูนย์สอง เราก็รู้กันอยู่ไม่ใช่เหรอว่าเบคว่าผู้สร้าง Roblox เขาผมดำ ไม่ได้เขาตัวเทา เอ้ย Black jacket ก็มันก็ถูกนะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เขียนว่ามีเสื้อสีฟ้า Silver hat smiling black jacket แต่ไม่ได้มีเขียนว่าใส่เสื้อสีฟ้า แปลกๆนะเราเนี่ย ชื่อว่าโร Roblox ห้องสามศูนย์สอง ไอ ดี number หนึ่ง เฮ้ย number อันนี้มาแปลกอย่างเลย number หนึ่ง number หนึ่งดูง่าย ปีสองพันยี่สิบสอง อันโปรแกรมเมอร์ โปรแกรมเมอร์ก็ถูก แต่ว่าผมรู้สึกแปลกๆ ไอ ดี ถูกต้องโร Roblox มีสแตม เป็นดูไม่ตรง Entire Request ถูกต้อง เดี๋ยวนะไม่มีสแตม อ๋อ list today ไม่มี list ไม่ตรงแค่เดียวเอง ผมว่า ลองโทรไปหาดีกว่า Hello David Builderman me and Roblox are bot home โอเค ตัวปลอม มึงนี่ปลอมแล้วมึงเดี๋ยวผมเริ่มเหนื่อยแล้ว อ๋อนี่ในมาในนั่นเลย คุณสตองเจลไลไอ้นี่ไม่มีเจลไลแล้วเจลไลมันดูเหมือนไม่มีนะ เอาแสดงออมเดอะเววีเตอร์วีเตอร์อินหรืออ่านไม่ออกเลยอ่ะหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์สาม เดี๋ยวนะเดนิสเดลี่เดนิสเดลี่ชื่ออะไรเนี่ย โคตรแปลกเดนิสเดลี่สตองเจลไล โอเค เจลไลไปตรงกันเลย ไอ ดี หนึ่งสองหนึ่งแปดสองสามเก้าสองสองตรง ไอ ดี ตรง มีสแตมป์ไอทอยเคสมีสแตมป์เอาหนึ่งศูนย์สาม ตรงตรงวันนี้แปลกๆตรงนะ ตรงออลิทูเดย์ไม่มีในวันนี้ เดี๋ยวผมว่าผมจะลองโทรไปหาเขาก่อน ห้องหนึ่งศูนย์สาม เดนิสเดลี่เดนิสเดลี่ Hello, Albert Flamingo speaking. Dennis is not at home. Are they back? เออ หมายว่าเขาน่าจะกลับมาแล้วแหละ อืม เหมือนว่าเขา เนี่ย น่าจะเป็นตัวจริงนะ เพราะว่าผมแค่ภาพชัด น่าจะมีเจออะไรแต่แค่เรามองไม่เห็นไม่ชัด แต่ไม่มีใน list เดย์ อ๋อ list เดี๋ยวก็บอกว่า check in again นะแต่ผมไม่ผ่านก็ได้ แต่ว่า list มันก็มีสแตมป์ มีอะไรหมดเลยแสดงว่าผมก็ให้ผ่านก็ได้อ่ะไปไปไป เฮ้ยผมจะโดนปิดตาไหมน่ะเฮ้ยไม่โดนทุกผู้ชมสวยรอบนี้ผมเล่นผ่าน คนที่ถูกจับหกคน robloxian ที่ถูกฆ่าไม่มีคนที่ถูกเข้ามาไม่มีลีเอสทุกคนผมพูดตาแรกก็ลีเอสแล้ว สวยทุกคนดูสิผมได้เอไปหนึ่งตาแล้วผมจำได้ แสดงว่ามันก็ไม่เกี่ยวกันสินะ แล้วก็วันนี้ขอบคุณที่มารับชมกันนะครับถ้าเกิดใครชอบเดี๋ยวผมก็จะทำอีกนะครับ